ดันให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมอะรถใกล้ติดแล้ว
เชี่ยอุ้ย ไม่นะไม่นะใครห้ามมาเห็นฉันตอนนี้นะมันอายนะมันน่าอายอ่ะ
เอ้าแบม เป็นอะไรหรือเปล่าอะปวดหัว
อ๋อ เปล่าอ่ะ คือว่าฉันอายอ่ะถ้าเกิดว่าคนรู้จักฉันมาเห็นว่าฉันอยู่กับรถคันเก่าแบบเนี้ยมันน่าอายอ่ะ
โอ้ยแบมไม่ต้องคิดมากหรอกรีบเข็นเร็วรถใกล้ติดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เร็วเร็ว ให้เร็วกว่านี้ดิ แรงๆหน่อย
นี่แบมใช่ไหมอะ
เออใช่ นี่วินหรือเปล่าอ่ะสบายดีไหม
สบายดีครับ แบม ขึ้นมาคุยกับผมบนรถไหมอะพอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกจะชวนแฟนฉันไปไหนวะ
ไปไหนก็ได้ ก็ดีกว่าให้แบมมาดันรถขยะแบบนี้มั้ง
อย่าได้ใจไปหน่อยเลย ยังไงแฟนฉันก็ไม่ไปกับแกหรอก
นายมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ แบมครับ ข้างนอกมันร้อนนะ ไปเที่ยวกับผมไหมครับ
ไปค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิแบม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบม เดี๋ยวก่อนดิ นี่ แบมหมายความว่าไงอ่ะแบมจะทิ้งพัดเหรอ
พัด ก็แบมเบื่อชีวิตแบบนี้แล้วอะในเมื่อแบมมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่มันสะดวกสบายได้อะทำไมแบมจะไม่เลือกอะโชคดีนะพัด
เอ้ยแบมแบมแบมเดี๋ยวเดี๋ยว แบมอย่าทิ้งพัดเลยนะ พัดสัญญานะว่าพัดจะทำงานเก็บเงินแล้วก็ ซื้อรถคันใหม่ให้แบมนั่งอ่ะอย่าทิ้งพัดเลยนะแบมนะ
ไม่เอาด้วยหรอกพัดโชคดีนะ
เดี๋ยวก่อนสิแบม แบม อย่าทำแบบนี้นะแบม เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอ่ะเฮ้ยจอดก่อนดิเฮ้ย จอดก่อนเฮ้ย โถ่ย
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้วันเนี้ยให้คุณมาเห็นเรื่องไม่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่ คุณขึ้นรถมาเนี่ย คุณโสดแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นคุณถามอ่ะ ฉันก็โสดแล้วก็พร้อมเสมอเลยค่ะ
คุณนี่น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะ เย็นนี้คุณว่างไหมครับคุณจะชวนคุณไปกินข้าวอ่ะ
ว่างค่ะ ขอให้ฉันไปกับคุณอ่ะ ฉันก็ว่างตลอดนั่นแหละ
ไม่ได้ละ เฮ้ย ไอ้แก่เอ้ยติดดิวะ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เออแบบนี้ดิ ต้องรีบไปซื้อดอกไม้ใช่ แบม
อ้าว ว่าไงพ่อหนุ่มรถคลาสสิก
วิน เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก อีกอย่างอ่ะ เราเป็นแค่เพื่อนกันแล้วอ่ะ ไปกันดีกว่าเนาะไป
เดี๋ยวก่อนแบม ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อนะครับ ดูดอกไม้ในมือมันดิ
งั้นเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
โอเค
แบม ทำไมแบมต้องไปกอดแขนมันแบบนั้นด้วยอะ
พัดกลับไปเถอะแบบไม่อยากคุยกับพัดตอนนี้อ่ะ
แบมใจเย็นก่อนสิ แบมดูนี่ดิ พัดซ่อมรถแล้วนะตอนเนี้ยใช้งานได้ปกติเลย งั้น แบมให้พัดไปส่งที่บ้านนะ อ่ะ พัดซื้อดอกไม้มาง้อแบมด้วยนะ
ดอกไม้เหรอ แบมไม่ต้องการหรอกดอกไม้โง่ๆเนี่ยสิ่งที่แบมต้องการตอนนี้คือชีวิตที่มันดีกว่านี้เข้าใจปะ
แบมให้โอกาสพัดนะ พัดสัญญานะ ว่าพัดจะทำให้ชีวิตแบมดีกว่านี้
ชีวิตที่ดีกว่านี้เหรอ ให้มาเข็นรถโง่ๆรถพังๆแบบนี้มันดีตรงไหนอะพัด
แบมก็รู้นี่ว่ามันจำเป็นอะ แต่ว่าตอนนี้พัดเริ่มทำงานเก็บเงินแล้วนะแบม แบมอดใจรอหน่อยนะอีกไม่นานอ่ะพัดก็จะซื้อรถคันใหม่
โอ๊ยพัดพอเหอะไม่ต้องพูดแล้วเลิกเอาเรื่องของอนาคตมาหลอกแบมได้ปะ
นี่แบมตัดสินใจดีแล้วใช่ปะ
ใช่ แบมตัดสินใจแล้ว แบมตัดสินใจว่าจะเลือกเขาเพราะว่าเขาสามารถให้ชีวิตที่ดีกับแบมได้ไม่เหมือนกับพัดหรอก แบมไม่ต้องมารออะไรเพราะฉะนั้นอะ พัดไม่ต้องมายุ่งกับแบมแล้วเข้าใจไหม
ได้ ถ้าแบมตัดสินใจแบบนั้น พัดก็จะเคารพการตัดสินใจของแบม แล้วอย่ามาเสียดายทีหลังก็แล้วกัน
เสียดายเหรอแบมนี่เนี่ยจะเสียดาย คนที่จะเสียดายอะเป็นพัดต่างหาก ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ
โถ่ย พวกแกคนเดียวเลยแก
คุณ อย่าเศร้าไปเลยนะยิ่งเขามาเห็นสภาพคุณแบบเนี้ย เขาจะยิ่งได้ใจนะ
ก็จริงอ่ะ ผมไม่ควรต้องมาเศร้าแบบนี้อ่ะ แล้ว นี่คุณเป็นใครอ่ะ
อ๋อ ฉันพักอยู่แถวนี้แหละฉันเห็นคนทะเลาะกันก็เลยเดินมาดูอะ เฮ้ยคุณฉันไปก่อนนะเดี๋ยวตกรถเมล์อะ
เอ้ยคุณเดี๋ยวดิ งั้นให้ผมไปส่งคุณไหมอะ ถึงรถผมจะแก่หน่อย แต่ก็มันเป็นส่วนตัวดีนะ
จริงปะ
จริงดิ คุณติดอะไรไหมอะที่รถเก่าแบบเนี้ย
ไม่ติดอะไรนะ ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวนะคะ นี่เราจะไปทานข้าวกันไม่ใช่เหรอคะ
รอก่อนสิ เรามาคุยเรื่องความรักกันดีกว่า อย่างแรก เรามาทำความรู้จักกันก่อน
เดี๋ยวค่ะ คือมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
ถ้าคุณคิดว่ามันเร็ว แล้วก็พอแค่นี้เหอะ คุณลงไปได้ละ
ไม่ใช่นะคะไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น คือ ฉันอยากเริ่มก่อนต่างหากนะคะ
คุณนี่ แซ่บจริงๆเลยนะ ผมว่าวันนี้เราพอแค่นี้เถอะเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านนะ
คะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เอา เป็นอะไรอีกวะไอ้แก่เอ้ย
ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวฉันลงไปเข็นให้
เดี๋ยวก่อนคุณ ผมลองสตาร์ทอีกทีก็ได้ ติดสิวะ แก่เอ้ย
เออไม่เป็นไร ถือว่าได้ออกกำลังกายด้วยไง
ครับ
พร้อมแล้วบอกนะ
โอเค โอ้ยไอ้แก ทำฉันขายขี้หน้าอีกแล้วนะเนี่ย คุณครับ พร้อมแล้วครับ
เอานะ 1 2 3ติดดิ ติดสิ
ว่าไงพ่อหนุ่มคลาสสิก
<laughs> เห็นไหมว่าคนที่ต้องเสียดายเป็นคุณมากกว่าพัด
ติดยังคุณ
เข็นแรงๆหน่อยคุณ
1 2 3
เฮ้ย คุณติดแล้ว
ติดแล้วเหรอ เย้
งั้นไปกันต่อดีกว่า ดีมากไอ้แก่อย่าทำฉันขายขี้หน้าอีกนะ
Go
คุณนี่ก็แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมว่าฉันแรงเยอะมากแค่ไหน นี่ฉันเข็นรถให้คุณแล้วอ่ะคุณต้องเลี้ยงข้าวฉันแล้วนะ
เลี้ยงข้าวเหรอ กินมะม่วงก่อนไหมอะ
โหจีบหญิงด้วยมะม่วงนี่นะเชยว่ะ
ล้อเล่น แค่เลี้ยงข้าวแค่เนี้ยไม่มีปัญหาหรอก งั้น ให้ ผมไปรับไปส่งคุณทุกวันได้ไหมอะ อ๋อพอดีว่าบ้านผมอยู่แถวนี้อะ
แหมคออ้างปะเนี่ยนี่กะจะให้ฉันเข็นรถให้ทุกวันเลยใช่ปะ
คุณนี่ก็ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ขับรถดีๆ
วิน คุณหายไปไหนมา แล้วทำไมไม่รับสายฉันเลยอ่ะ
คุณก็ใจเย็นๆสิ ว่าแต่คุณโทรมามีอะไรอะ
คือ ฉันท้องอ่ะ
ฮะ คุณท้องเหรอ
ใช่ ฉันท้อง แล้วคุณก็เป็นพ่อของเด็กนะ คุณต้องช่วยกันรับผิดชอบนะวิน
เดี๋ยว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  ให้ผมรับผิดชอบ คุณท้องเองดิผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยอะ ผมว่าคุณอย่าพึ่งผมเลยดีกว่าผมรับผิดชอบใครไม่ไหวหรอก
เอาวินทำไมพูดแบบนี้อ่ะ วิน วิน ฉันท้องกับคุณนะ คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้วิน หมูปิ้งไหมจ๊ะ หมูปิ้งไหมจ๊ะ พี่คะหมูปิ้งไหม หมูปิ้งไหมคะ หมูปิ้งไหมจ๊ะ
แบม แบมจริงด้วยอ่ะ ทำไมคุณถึงมาขายหมูปิ้งอยู่แบบนี้อ่ะ
คือว่าฉันท้องอ่ะ ฉันต้องหาเงินเพื่อมาเลี้ยงลูกของฉันอ่ะ แล้ว ผู้หญิงคนนี้คือ
เขาเป็นภรรยาของผมอ่ะ เราเพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน
ดีใจด้วยนะ
ฉันรู้นะคะ ว่าคุณเป็นแฟนเก่าของพัด แต่ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณสามารถบอกได้ตลอดเลยนะคะ อะไรที่พวกเราสองคนช่วยได้ พวกเราก็พร้อมช่วยค่ะ
พัด แบมขอโทษนะ ที่เมื่อก่อนแบมทำไม่ดีกับพัดไว้เยอะมากเลยอะ แบมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นเราไม่รู้จักคำว่ารักมากพออ่ะ แบมไม่ต้องกังวลหรอกนะ งั้น ต่อไปนี้ถ้ามีอะไรให้พัดช่วยอ่ะ บอกพัดได้เลยนะ พัดกับภรรยาพร้อมช่วยแบมเสมอ
ขอบคุณนะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วพัดขอตัวก่อนนะ